ทารกเพิ่งคลอดนะครับ ตั้งแต่ เพิ่งคลอด ยันหนึ่งเดือน ยันสองเดือน ลูกใครร้องบ้างครับ ถ้าร้องเนี่ย ผมมีวิธีแนะนำมาบอก บอกเลยว่านวัตกรรมนี้ แอปแบบนี้มันช่วยเราได้จริงๆ ทำให้เราได้พักผ่อน เดี๋ยวลองไปดู การรีวิวจริงของผมเลยนะครับ ไป จากที่ผมได้ลองมาจากประสบการณ์จริงนะครับ จากเป็นคุณพ่อมือใหม่เนี่ย บอกเลยว่ามันใช้ได้ผลจริงๆ ผมลองมาหลายรูปแบบ แต่ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ ว่าแบบบ้าแอปพลิเคชันมันจะช่วยทำให้เด็กหยุดร้องได้เหรออะไรเงี้ย ผมก็โหลดมาอ่านจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าแบบเฮ้ยแอปอันนี้ช่วยลูกร้องแบบเหมือนแบบ ที่เรากลัวว่าเป็นแบบลูกเป็นโคลิกหรือเปล่าว่าแบบร้องตอนดึกร้องนานร้องอาละวาดร้องดังร้องแบบหน้าแดงเลย อันเนี้ย ผมได้ลองมาแล้วว่าแบบเฮ้ย มันใช้ได้ผลจริง เพราะลองหลายครั้งเนี่ย ผมลองหลายครั้งมากเลย แล้วผม ก็ลองว่าเฮ้ยมันช่วยหยุดได้จริงช่วยหยุดได้ประมาณแบบผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะ ในแอปมันก็จะมีแบบหลายเสียง มันเหมือนแบบเด็กแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่าไว้น้อยหรืออะไรเงี้ยที่แตกต่างกันบางคนก็จะชอบ จะหยุดร้องเมื่อใช้เสียงไดร์เป่าผมบางคนหยุดร้องเมื่อเสียงตัดหญ้าบางคนอ่ารถยนต์บางคน คลื่นหัวใจเสียงหัวใจเต้นอะไรเงี้ยมันเหมือนเด็กแต่ละคนก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะหยุดร้องแตกต่างกันแล้วผมก็ลองหลายเสียงเลยลองกับเชอดูเฮ้ยบางเสียงก็ใช้ได้ผลบางเสียงก็ใช้ไม่ได้ผล ผมก็เลยอยากมาแนะนำว่ามันใช้ได้ผลจริงๆลองไปปรับใช้ดู ลองใช้กับเสียงที่ลูกคุณใช้แล้วจะหยุดร้องแล้วหลังๆเนี่ยผมใช้ดักเลยว่าแบบสมมุติว่าลูกเราเนี่ยจะชอบตื่นขึ้นมาร้องตอนสมมุติว่า สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยผมเปิดตั้งแต่ประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ยรอไว้เลยเออลูกเราก็จะไม่ตื่นขึ้นมาร้องตอนสี่ทุ่มที่ทุกครั้งทุกวันมันจะตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็ลองเปิดดู ลองเปิดทุกวันเผลอๆเราหลับเองด้วยหลับไปพร้อมลูกหลับไปก่อนลูกด้วยเออมันก็เป็นเสียงที่ฟังสบายเหมือนกันอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสียงหรือว่าอดนอนมาหลายวันนะครับแต่จริงๆมันช่วยได้จริงๆครับลองไปโหลดแอปกันนะครับแอป โคลิก Baby โคลิก อะไรเงี้ยหรือแบบ Cry อะไรเงี้ยลองไป search ดูในแอปพลิเคชันใน App Store และ Play Store ดูครับมันช่วยได้จริงครับผมแนะนำครับจากประสบการณ์ส่วนตัวลองไปใช้กันดูนะครับก็วันนี้ ไปแล้วครับ